จังหวัดราชบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มศิลปินพร้อมปลุกเศรษฐกิจ จัดงานมหาสงกรานต์ สาม วัน ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีใจรักในงานศิลป์ มาเที่ยวงานนี้ร่วมอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ไทย และต่อยอดให้กับงานศิลปะที่แสดงถึงความเป็นมา และอัตลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี เพื่อส่งเสริมสนับสนุนศิลปินอิสระทุกสาขาให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สนุกสนานมหาสงกรานต์บันเทิงเริงศิลป์ตลอด สาม วันเต็ม สิบสองถึงสิบสี่ เมษายน เชิญทุกท่านมาร่วมเสพงานศิลป์ให้มีความสุขกันทั่วหน้า สงกรานต์นี้ที่ราชบุรี
ครับ เอ่อวันนี้เราจัดงานศิลป์สร้างสุขนะครับสงกรานต์บานตะไทยนะครับที่บริเวณเอ่อศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมหลวงยกบัตรเมืองราชบุรี ก็ต้องเรียนว่าจังหวัดราชบุรี ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นในเรื่องการท่องเที่ยวในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ เชิงประวัติศาสตร์ การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงเอ่อนิเวศนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีความโดดเด่น แล้วก็เนื่องเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะสนองนโยบายนะครับในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยมีกิจกรรมที่มีลักษณะนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยหลายหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะการชกมวยนะครับ รวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดราชบุรี ในวันนี้นะครับได้ร่วมกับ ทางวัฒนธรรมจังหวัด ทางเทศบาลเมืองราชบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดกิจกรรมในวันนี้โดยได้รวบรวมนะครับสินค้า ในส่วนของทั้ง แปด ชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นชาติพันธุ์หลักนะครับของจังหวัดราชบุรีมาแสดงในงาน ซึ่งต้องเรียนว่าสินค้าทุกชิ้นมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยว แล้วก็ประกอบกับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เราก็เลยจัดงานนะครับในช่วงนี้เพื่อที่จะโปรโมทนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี ให้นักท่องเที่ยวนะครับที่มีความสนใจ อยากจะมาชมมาช็อปนะครับมาพบกับสิ่งดีๆของจังหวัดราชบุรี ก็จะได้เดินทางมาในช่วงสงกรานต์นะครับ แล้วก็ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยเราคัดสรรผลงานนะครับของแต่ละกลุ่ม นะครับมาแสดงไว้ในบริเวณนี้เนี่ย เอ่อเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่มานะครับจะเกิดความประทับใจ แล้วก็จะต้องนำกลับไปเป็นของที่ระลึกหรือเป็นของฝากนะครับให้กับ ญาติๆทางบ้าน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดราชบุรีจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงนักท่องเที่ยว นะครับ จะได้เดินทางมาเที่ยวราชบุรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์และก็อีกหลายๆเทศกาลได้ตลอดปีครับ ครับงานนี้เราจัดบริเวณศูนย์ศิลปวัฒนธรรมหลวงยกบัตรเมืองราชบุรี ก็จะจัดในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมบริเวณใกล้เคียงเนี่ยต่อเนื่อง แล้วเดี๋ยวจะมาต่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายน แล้วก็จะต่อด้วยงานกีฬาอาวุโสแห่งชาติต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยงานบวงสรวงศาลหลักเมืองไปจนถึงเดือนหน้าเลยครับ นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดราชบุรี ยืนยันว่านอกจากสถานที่นะครับ มีความสวยงาม นะครับ ในทุกมิติเรามีอาหารที่อร่อย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเพียง ระยะทางแค่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี แล้วยืนยันว่าในเรื่อง การอำนวยความสะดวกในเรื่องการจราจร นะครับ เราได้มีการวางแผนรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ ในเรื่องความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เราได้มีการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานความมั่นคง ในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับ ครับ ก็เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นะครับ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามที่เราได้สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ในโอกาส อันเป็นมงคลนี้นะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ รวมไปถึงเจ้าพ่อแก่นจันทร์ศาลหลักเมือง ตลอดด้วยเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ก็ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่สิ่งดีๆมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้เดินทาง มาท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีอย่างมีความสุขครับ